จีนกำลังจะสร้างปัญหาใหม่ให้โลกอะคุณกีตาร์
คืออะไรคะ
เพราะว่าเขาจะให้พวกนักธุรกิจเนี่ยที่มันทำอะไรเกินตัวเนี่ยได้รับรู้กันบ้าง รัฐบาลบอกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วครับ จัดการกันเองไม่อุ้ม วันนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสงครามชิปที่เราได้ยินมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย
ค่ะ
มันจบลงละ ชิปเซ็ตปกติเนี่ยของ NVIDIA หรือโดยโดย architecture ของทางทางอเมริกาเนี่ยจะเป็นแบบ binary ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยได้ทำอีกอันหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็น Analog เอ ไอ จีนเนี่ยทำดาวเทียมคู่กับไอตัวของดาวเทียมของรัฐบาล ดังนั้นอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้ ปรากฏว่าเคนยาเพิ่งเซ็นสัญญากับรัฐบาลจีนนะครับด้วยการใช้โทรศัพท์ผ่านดาวเทียม โดยไม่ต้องตั้งเสาอากาศ ในที่สุดจีนจะเป็นคนส่งออก Smart City แบบที่เป็น Autonomous Car อันนี้ไม่ใช่คำพูดของผมนะ เป็นคำพูดของคุณเจนเซนหวง เขาบอกว่าในอเมริกาเองเนี่ยอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยโตปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน happy มากเลย แต่ต่างกับจีนเขาโตปีละสองเท่า
จีนนะคะอาจารย์ช่วงที่เกิดวิกฤตตั้งแต่โควิดตอนนั้นจีนก็อาจจะภาพคล่องก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ช่วยโลกได้นะคะวันนี้จีนอาจจะไม่ได้เข้มแข็งเหมือนเดิมแต่เขาก็ยังเห็น
อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
จีดี พี โตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
เศรษฐกิจจีนมีปัญหาขนาดไหนคะอาจารย์
จีนกำลังจะสร้างปัญหาใหม่ให้โลกอะคุณกีตาร์
คืออะไรคะ
ตอนนี้เด็กคนออกมาตกงาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมุติไปสมัครบริษัทเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ก็บอกไม่เป็นไร สองหมื่น หรือ หมื่นห้าพัน ก็เอาขอให้มีงานทำ
ค่ะ
อยู่ๆสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้คืออ่าคือจริงๆมันเกิดแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดในระบบที่ใหญ่ขนาดนี้ ก็คือว่าอยู่ๆค่าแรงลดนะครับ
ค่ะ
อยู่ๆค่าแรงมันลดลง เพราะฉะนั้นหมายความว่าต้นทุน labor cost ในจีนเนี่ยถูก
ค่ะ
แล้วของของจีนก็ถูกอยู่แล้ว ดังนั้นมันจะมีการส่งออกสินค้าราคาถูกเนี่ยออกไปทั่วโลกเลย
ค่ะ
คำถามอย่างวันนี้ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆเลยนะครับ กระดาษทิชชู่ของเราเนี่ยดีที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบสองชั้น แต่ของจีนสามชั้น
ค่ะ
คุณกีตาร์ไปซื้อใน Shopee เนี่ยบาทเดียวเอง แล้วดีกว่าด้วย คำถามพอเป็นอย่างนี้ในเศรษฐกิจจริงเนี่ยเบอร์รี่ยุคเกอร์ทำยังไงฮะ อันนี้แค่ตัวเดียวนะ กระดาษทิชชู่ แล้วยังมีสินค้า consumer product แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากที่พร้อมจะกระจายออกไปทั่วโลก แล้วมีผลทำให้โรงงานต่างๆในแต่ละประเทศในโลกเนี่ย ยอดขายตกอย่างรุนแรง อันนี้เป็นตัวที่กำลังจะส่งออก ปัญหาใหญ่ตรงนี้เลย เราจะเห็นการทะลักของสินค้าราคาถูกเข้ามา
ค่ะ
อันที่สองคือที่พูดกันมาเยอะมากและโจมตีจีนเยอะมากคือเรื่อง real estate รัฐบาลบอกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วครับ จัดการกันเองไม่อุ้ม เพราะว่าเขาจะให้พวกนักธุรกิจเนี่ยที่มันทำอะไรเกินตัวเนี่ยได้รับรู้กันบ้าง แต่สิ่งที่รัฐบาลทำก็คือให้ธนาคารจีนหลักนะฮะสี่แห่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี บี ซี บี โอ ซี เอ บี ซี แล้วก็ ซี ซี บี เนี่ยนะครับสำรองเงิน
ค่ะ
เอาไว้รับเผื่อธนาคารท้องถิ่นเนี่ยเกิดล้มจาก Shadow Bank แล้วก็เข้าไปกว้านซื้อ asset ออกมา เพราะจีนกำลังจะเข้าสู่ระบบ Digital Currency ดังนั้นเมื่อเข้าสู่ระบบ Digital Currency เนี่ยธนาคารท้องถิ่นอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไป ให้ธนาคารใหญ่เนี่ยเป็นตัวจัดการ ดังนั้นเขาปล่อยล้ม แล้วก็ไม่อุ้ม Real Estate เพราะว่า Real Estate มันมีเยอะมากเกินไปแล้วขณะนี้ในจีน เขาจึงทุ่มสรรพกำลังเนี่ยในการไปลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ซึ่งมี margin ที่สูงกว่าครับ แล้วปล่อยให้ใครไปต่อไม่ได้ทิ้ง แต่คุณกีตาร์จะเห็นนะว่า เขาค่อยๆปล่อยทีละบริษัท
ค่ะ
ปีแล้ว Evergrande ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีอะไรมาปีนี้เป็นวันเคอร์
ค่ะ
<laughs> ก็ค่อยๆทีละบริษัท มันยังพอรับมือได้ แต่ถ้าวันนี้วันเคอร์ Evergrande และอีก สี่ห้า บริษัทอะไรเนี่ย China Resource อะไร พร้อมกันปีนี้เนี่ยมันจะรับไม่ได้ นะครับ
แต่มันยังไม่จบใช่ไหมคะ วิกฤตอสังหาริมทรัพย์จีน
ไม่ ก็ถูกปล่อยไปเรื่อยๆฮะ และให้กาลเวลาเป็นตัวแก้ไข แต่ธนาคาร สี่ ธนาคารเนี่ยก็พร้อมที่จะรับมืออยู่นะฮะ จากการวางสำรองที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ด้วยความที่เขาเองก็มีแผลอยู่เยอะทั้งส่งออกเกินฝืดค่าแรงลด แล้วก็เรื่องของปัญหา oversupply อสังหาริมทรัพย์ก็ยังแก้ไขได้ไม่จบเนี่ยจะหวังให้เขามาเป็นนั่งร้านค้ำเศรษฐกิจโลกก็ลำบากใช่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้คงไม่มีสิ่งที่จะค้ำแล้วอะฮะ เพราะ real estate มันหยุดอะคุณกีตาร์พอ real estate หยุดมันไม่ได้หมายความว่าก่อสร้างหยุดนะ
ค่ะ
มันหมายความว่า supply chain ทั้งหมดที่นำมาก่อสร้างเนี่ย
หยุดหมด
หยุดหมด เหมือนประเทศไทยตอนนี้
ค่ะ
พอ real estate หยุดปุ๊บทุกอย่างหยุดหมดเลย
นั่นคือเฉพาะเสาด้านเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะที่เป็นช็อคแรกที่เป็น
ใช่ไหม
crisis ที่โลกต้องเตรียมตัวเจอนะคะแผลหลายจุดมากนะคะทีนี้มาถึงจุดที่เป็น
ครับ
เทรนด์ใหญ่ของโลก megatrend ของโลกเราเห็นโลกเปลี่ยนแปลงในทางด้านเทคโนโลยีนะคะปีนี้คือทุกคนพูดถึง
ครับ อือหือ ครับ
เอ ไอ
ครับ
ขนาดนิตยสารชามยังยกให้คนที่เป็นคนสร้างสรรค์ระบบ เอ ไอ เนี่ยเป็นบุคคลแห่งปี แล้วก็บอกว่าเป็นปีที่ เอ ไอ มีศักยภาพคนเห็นชัดที่สุดว่านี่คือเทคโนโลยีที่จะมานะคะ
ครับ
ในเสาของเทคโนโลยีค่ะอาจารย์มันมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากของอเมริกาของจีน
อือหือ อือหือ
กระทั่งในอเมริกาเองก็มีการลงทุนด้วยเม็ดเงินระดับแสนล้านหรือว่าเป้าหมายล้านล้านนะคะ
ครับ
มันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่ในภาคของเทคโนโลยีหรือเปล่า มีสงคราม มีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดปัญหาหรือว่าวิกฤตอะไรในภาคของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีครั้งนี้ไหมคะอาจารย์
วันนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสงครามชิปที่เราได้ยินมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย
ค่ะ
มันจบลงละ
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้วครับ
ระหว่างอเมริกากับจีน
ใช่ เพราะจีนได้ประกาศตัวเองเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะว่าเขามีทางเดินเป็นของตัวเองแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้โลก เทคโนโลยีเนี่ยเดินแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อย เราจะไม่สามารถที่จะเทียบได้ว่าอเมริกาดีกว่าจีนหรือจีนดีกว่าอเมริกา
ค่ะ
เพราะมันจะมีดีกว่าและไม่ดีกว่าพร้อมๆกัน ยกตัวอย่างนะคุณกีตาร์ง่ายๆเลยคือว่าชิปเซตที่มีประสิทธิภาพที่สูงสุดเนี่ยต้องยกให้ทางฝั่งอเมริกาแล้วก็ supply chain ของอเมริกา
ค่ะ
แต่จีนบอกไม่จำเป็น เขาขอมีแค่ตัว เจ็ด นาโนก่อน แล้วทำ commercial ให้มันไปได้ ในโครงสร้างของการ build smart city แต่ทางทางอเมริกาไม่ได้ต้องพีคที่สุด เราก็ค่อยๆกระจายบริษัท เราก็มันมันถึงไปกระจุกตัวอยู่แค่ เจ็ดแปด บริษัท แต่จีนบอกไม่ได้ต้องสร้างเทคโนโลยีตรงนี้เพื่อที่จะให้ commercial ผมขออ้างคำของของคุณคมสันแซ่ลีกันละกันนะฮะได้มีโอกาสคุยกับคุณคมสันเขาบอกว่า
ค่ะ
เนื่องจากคุณคมสันนี่ก็ทำทั้งสองสองระบบเนี่ยนะครับคุณกีตาร์เขาบอกว่าเทคโนโลยีที่สุดยอดเนี่ยต้องยกให้อเมริกา เพราะเขาคัดคนเก่งๆเข้าไป แต่ ที่เป็น commercial เนี่ยต้องยกให้จีน แต่ทีนี้เองเนี่ยคุณกีตาร์มันจะมีคำสัมภาษณ์ของคุณเจนเซ่นห่วง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละนะครับ วันนี้เราเราเราเห็นตรงนี้ก่อนว่า ปีนี้จีนเนี่ย กับอเมริกาเนี่ยแยกทางกันเดิน จีนบอกว่าเรายุติการตามเส้นทาง เดินตามอเมริกาไปแล้ว แล้วเราสร้างทางเดินเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งมันไปสอดคล้องกับที่คุณเจนเซ่นห่วงบอกว่า เราเนี่ยไปตัดจีนออก ซึ่งเป็นตลาดใหญ่อันดับสองของโลกเนี่ยออก แล้วเป็นตลาดที่มีเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาที่สูง ทำให้เราก็คือกลุ่มเทคโนโลยีของอเมริกาเนี่ยไม่รู้เลยว่าขณะนี้จีนกำลังทำอะไรอยู่ ในขณะที่เขาสร้างมา ยี่สิบห้า ปีกับ NVIDIA เนี่ยเขาทำงานร่วมกับทุกบริษัทในโลกใบนี้ที่ทำ เอ ไอ แล้วเขารู้ว่าเทรนด์เนี่ยมันจะไปทางไหน แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาอ่ะจะไม่รู้เลยว่าจีนเนี่ยกำลังจะทำอะไร นะครับ และเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดที่รัฐบาลอเมริกาทำเมื่อตอนเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยครับของปีนี้ คุณกีตาร์จำได้ใช่ไหมที่มีการประชุมกับผู้นำจีน
ค่ะ
โดยเอา tech ทั้งหมดเนี่ยไปคุยกันที่ที่ที่จีน ซึ่งคุณทรัมป์ก็ทำในฝั่งของคุณทรัมป์นะครับ
ค่ะ
แต่มีอยู่กรณีหนึ่งที่คุณเหรินเนี่ยของหัวเว่ยเดินไปคุยกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่า ปัญหาเรื่อง chipset เนี่ย ได้รับการแก้ไขละ ปีนี้จะบรรเทาลง แล้วจากนี้อีกสองปีเนี่ย จะไม่มีปัญหานี้อีกแล้ว เราเราจะยืนด้วยตัวของเราเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนมีนา ซึ่งทุกคนก็ยังไม่เห็นภาพ และถ้าคุณกีตาร์ไปฟังข่าวตอนนั้นก็ยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมผมเอามาทีละเรื่องเลยกันละกันในใน chipset เนี่ยยังไม่ได้เป็นข่าวที่ชัดเจนนะครับว่าว่าว่าเรายังไม่ได้เห็นเครื่อง อี ยู วี ของหัวเว่ย ซึ่งมันก็มีกระแสข่าวว่าทำได้แล้วหรืออะไรก็ตามจากการจดสิทธิบัตรใน
ค่ะ
สาม นาโนและ สอง นาโนขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็ก็พอเป็น สอง นาโนปุ๊บเนี่ยก็เกือบเท่ากับ ที เอส เอ็ม ซี แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดอยู่อย่างหนึ่งนะคุณกีตาร์คือสถาปัตยกรรมของของไอ้ตัว ไอ้ chipset เนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับอย่างของหัวเว่ยเนี่ยมี Ascend อ่า เก้า เก้าพัน ออกมา แต่อ่าขอโทษ Ascend เก้าหนึ่งศูนย์ เอ ออกมา ตอนนี้เขาออกมาตัวล่าสุดเนี่ยก็คือ Ascend เก้าหนึ่งศูนย์ ซี ซึ่งบอกว่ามันจะเทียบกับตัวเอ่อ A เอ ร้อย กับ เอช ร้อย ของของ NVIDIA เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้น่ากลัวนะ
ค่ะ
เพราะเขาใช้เวลาที่น้อยมากเลยนะครับ เราก็ใช้ชิปตัว เจ็ด เจ็ด นาโนทำด้วยเนี่ย แต่เขาบอกว่าจะออกตัว chipset อ่า Ascend เก้าหนึ่งศูนย์ ดี ออกมา ซึ่งตัวนี้จะมีประสิทธิภาพสูงกว่า เราก็อาจจะเทียบกับตัว เอ สองร้อย ดังนั้นตรงนี้คือสิ่งที่คุณเจนเซ่นหวงบอกว่าควรจะต้องขายให้จีน แล้วก็มีคำกลับมาของประธานาธิบดีทรัมป์ว่าขายให้ก็ได้ งั้นบวก ยี่สิบห้า ให้รัฐบาลเก็บภาษี
ค่ะ
แต่จีนก็โต้กลับออกมาว่าก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ นอกจากจะขายให้เรามาแกะดูว่าทำอะไรข้างใน <laughs> นะครับ อันนี้คือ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 ชิป เอ ไอ แล้วในที่สุดเนี่ยบริษัทอย่าง ByteDance อย่าง Tencent อย่าง หลายๆคนที่เป็นผู้นำก็จะใช้ชิปตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกว่าตอนนี้คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยเราผลิตในจีนได้หมดแล้วนะครับ แล้วทีนี้ถัดมาคุณกีตาร์ เรื่องชิปจะยาวเลยนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ก็คือตัวโทรศัพท์มือถือ หัวเว่ยมีคิรินที่ทำจากตัวตัวตัวเจ็ดนาโนนะครับทีนี้เจ็ดนาโนเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏมันอย่างนี้ ตัวหัวเว่ย Mate หกสิบที่เปิดมาแล้วฮือฮามากเมื่อสองปีที่แล้วครับคุณกีตาร์ มันเป็นโทรศัพท์ผ่านดาวเทียม ซึ่งทางฝั่งยุโรปเนี่ยเอ่อทางฝั่งอเมริกายังทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วเอาไปแกะกันก็ทำไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมาหัวเว่ย Mate แปดสิบเนี่ยก็คือใช้ชิปห้านาโนละแล้วก็แล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าผมกำลังไปเล็งอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะมาสักทีแล้วก็เป็นโทรศัพท์ผ่านดาวเทียม
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่คุณเจนเซ่นหวงพูดเนี่ยก็คือว่าจีนสิ่งที่ทำได้คือเร่งสร้าง Ecosystem เป็นของตัวเองทีนี้มันจะต่างยังไงนะคุณกีตาร์ว่าจีนเนี่ยทำดาวเทียมคู่กับไอตัวของดาวเทียมของรัฐบาลดังนั้นอยู่ที่ไหนในโลกก็ได้ปรากฏว่าเคนยาเพิ่งเซ็นสัญญากับรัฐบาลจีนนะครับด้วยการใช้โทรศัพท์ผ่านดาวเทียม
ค่ะ
โดยไม่ต้องตั้งเสาอากาศซึ่งในไนจีเรียเนี่ยกำลังสร้างระบบเสาอากาศ ห้าจี ลงทุนประมาณ หกหมื่น กว่าล้านเหรียญโดยที่เคนยาไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่เซ็นสัญญากับจีนแล้วซื้อเมท หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปใช้เนี่ยก็สามารถใช้โทรศัพท์ได้เลยในพื้นที่เคนยาที่มันเป็นภูเขาสูงอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันก็ใช้ได้ทั่วโลกแล้วก็ใช้ได้บนเครื่องบิน
ค่ะ
ซึ่ง พอเราไปดูในธุรกิจในอเมริกา
ค่ะ
ก็จะเป็น Apple กับ Android แต่ปรากฏว่าทั้งสองอันเนี่ย Apple และ Android ไม่มีดาวเทียม
อืมต้องใช้เสาสัญญาณ
อีลอนมัสก์ อีลอน มัสก์มีดาวเทียมแต่ไม่มีมือถือ
ค่ะ
แล้วสองบริษัทเนี่ยมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมที่จะต้องทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับอันนี้อันนี้เป็นประเด็นเรื่องของเทคโนโลยีอันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือเริ่มจากรากฐานก่อนอันที่หนึ่งเลยก็คือว่าคุณเจนเซ่นหวงบอกว่าจีนเริ่มจาก foundation เลย ก็คือสิ่งที่เขาบอกเมื่อเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับว่าโลกนี้มีเทคโนโลยีอะไรมหาวิทยาลัยในจีนเนี่ยจะต้องติด top สิบ ในทุกแขนงวิชาให้ได้แล้วก็เปิดใหม่แล้วต้องติดหนึ่งในห้า หนึ่งในห้าให้ได้คุณเจนเซ่นหวงบอกว่า ขณะนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดสิบแห่งเนี่ยอยู่ในจีนเก้าแห่ง แล้ว engineer ที่ทำเรื่องของ Research เทคโนโลยีเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยคนเนี่ยเป็นคนจีนห้าสิบคน
ครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่าไม่ไม่รวมที่จะต้องผลิตขึ้นมาใหม่นะครับอย่างอย่างผมตกใจผมไปปีปี
ค่ะ
สองพันสิบแปด สิบเก้า ผมไปที่หัวเว่ย Research นะครับเขามีนักวิจัยทางด้านเทคโนโลยีคุณกีตาร์ สองหมื่นห้าพัน คน อันนี้ตกใจนะฮะ
สองหมื่นห้าพัน คน
สองหมื่นห้าพัน คน
ค่ะ
ตอนนี้มี หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
มีนักวิจัยเป็นแสนเลย
เป็นแสนเนี่ยแล้วทำแลบร่วมกัน
ค่ะ
นะครับอย่างตอนนี้เขาก็เลยทำให้หัวเว่ยเนี่ยเป็นคนที่ดีไซน์แล้วก็ผลิตเครื่อง อี ยู วี ขึ้นมาก็โดยให้
ค่ะ
HiSilicon เนี่ยเป็นคนดีไซน์แล้วเขาทำแลบวิจัยร่วมกันกับ สเมก สเมก ก็เลยทำตัว chipset เนี่ยออกมาได้
ค่ะ
ก็จะมีสองบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นผู้ผลิตนะครับตัวหลักก็จะเป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม ไอ ซี ซึ่งเรารู้อยู่แล้วแล้วก็มีอีกสองบริษัทใหม่ก็คือ Comicon นะครับแล้วก็อีกบริษัทที่เพิ่ง
ค่ะ
ไอ พี โอ ไป
ค่ะ
มูลค่า ไอ พี โอ ก็มหาศาลเลยก็คือบริษัท Mortres นะครับตรงนี้ก็คือเป็นคู่เขามองว่าจะเป็นคู่แข่งของ NVIDIA
ค่ะ
แล้วยอดจอง ไอ พี โอ เนี่ยนะครับจองมากกว่าที่คนไปจองเนี่ยประมาณ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคนจีนว่าจะต้องมามาจองบริษัท chipset อันเนี้ยแล้วก็ยังมีพวกสตาร์ทอัพที่เป็นแบบนี้อีกหลายสิบบริษัทอันนี้ก็จะทำให้ตัวของการผลิต
ค่ะ
supply chain ทั้งหมดเนี่ยมันมันมันค่อนข้างจะเสถียรมากขึ้นด้วยครับคุณกีตาร์
นี่คือแค่เฉพาะจักรวาลชิป อาจารย์ก็เล่าให้ฟังคือสรุปแล้ว คือสงครามมันจบกับอเมริกาแล้วก็จีนรอบนี้แต่ดูเหมือนเป็นปฐมบทหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสงครามใหม่นะคะ เพราะว่าคือเขาจะแยกกันเดินแต่คือการแยกครั้งนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการแข่งขันกันอย่างชัดเจนในอนาคตสิคะ
แยกกันเดิน
คือสองขั้วเขาไม่ต้องพึ่งพากันแล้วค่ะอาจารย์
ครับ แล้วมันมีแตกต่างกันยิ่งกว่านั้นอีกด้วยนะคุณกีตาร์ก็คือเรื่องชิปเนี่ยมันมันเป็นเป็นเป็นบทที่ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่มากพอสมควรก็คือว่า
ค่ะ
มันมีเพิ่งการประกาศขึ้นมาจากจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับ chipset ปกติเนี่ยของ NVIDIA หรือโดยโดย architecture ของทางทางอเมริกาเนี่ยจะเป็นแบบ binary ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ย ได้ทำอีกอันหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็น Analog เอ ไอ
ค่ะ
Analog เอ ไอ ก็คือเหมือนโทรศัพท์ยุค Analog ของเราอะแต่ตอนนั้นเทคโนโลยีมันไม่ได้สูงเท่าขนาดนี้คืออุปกรณ์พวกชิปนะครับ Analog เอ ไอ เนี่ยจะทำให้ เอ ไอ ประมวลผลเร็วกว่า Binary เอ ไอ เนี่ยตัว Binary ของ NVIDIA เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน เท่า อันนี้อยู่ใน lab วิจัยของของของมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วชิปเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยว่ามันหนึ่งนาโนอะไรเนี่ยนะครับมันเป็นอิเล็กตรอน แต่ตอนนี้เนี่ยใน lab ของของของมหาวิทยาลัยที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาทำเป็น lab ที่เป็น photo เป็นแสง ซึ่งจะเร็วกว่าอิเล็กตรอนประมาณ หนึ่งพัน เท่าเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดคือประหยัดไฟและและไม่มีความร้อน เขาเรียกเป็น
ค่ะ
photonic chipset นะครับอันนี้อยู่ในอยู่ใน
ค่ะ
lab ของมหาวิทยาลัยที่เซี่ยงไฮ้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนกำลังจะเดินเดินไปสู่ผ่านจากระบบดิจิตอลเนี่ยไปสู่ระบบควอนตัมที่มันมีการประมวลผลที่สูงมาก
ค่ะ
เพราะโดยตัว Analog เอ ไอ อะครับ มันจะเอาไปบริหาร Smart City บริหารตัวระบบ Financial Transaction ที่มันจะเยอะมากในแต่ละอันในการทำธุรกรรมนะฮะ แล้วก็บริหารตัวของ Autonomous Car ได้ดีกว่าระบบ Binary ซึ่งตรงนี้มันกำลังเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งจะมารองรับตัวของไอ้ไอ้ตัวของ เอ ไอ ที่มันเดินแยกออกมา ซึ่งทางทางอเมริกายังเป็นแค่สตาร์ทอัพอยู่นะครับ ยังเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆเลยนะ แต่ว่าทางนี้มันมันเป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็ส่งมาให้ทางหัวเว่ยเนี่ยเป็นคนจัดการ งั้นเราเราจะเห็นภาพหัวเว่ยเนี่ยเป็นเหมือน infrastructure
ค่ะ
เป็นเหมือน research design แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเหมือน conductor ของจีนในเรื่องของ tech ครับ
แล้วมันจะออกมาเป็น commercial เต็มรูปแบบไหมคะอาจารย์ คือของจีนก็มีคำถามว่า
ครับ
คือเขาทำมีประสิทธิภาพเขาอาจจะเร็วเขาอาจจะล้ำนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ระบบที่ทั่วโลกใช้แล้วคุ้นชินแบบที่อเมริกาเขาทำค่ะอาจารย์
ครับ อือฮึ ไม่จำเป็นครับคุณกีตาร์เขาใช้ลักษณะที่ว่าทำประเทศให้เขาเป็นโมเดลขายของ แล้วทุกประเทศมาซื้อระบบไปเท่านั้นเอง
ค่ะ
อย่างตอนนี้ตัว Analog เอ ไอ เนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรใช่ไหมครับ มันจะทำให้เกิดการที่เขาจะเข้าไปสู่ตัวของ Autonomous Car เนี่ย
ค่ะ
มันเร็วขึ้น Toyota คาดการณ์ประมาณปี สองพันห้าสิบ
ค่ะ
แต่แต่ดูแล้วเนี่ยในจีนอาจจะถึง generation ที่ห้าเนี่ยภายในปี
ค่ะ
สองพันสามสิบ ถึง สามสิบห้า เพราะตัว Analog Analog เอ
ค่ะ
ไอ ตัวนี้แหละมันทำให้ Autonomous Car เนี่ยบริหาร แล้วก็เขาเขากำลังจะไปสู่ตัว หกจี อยู่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัวตัวทุกเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมรถยนต์จีนที่ทุกคนเคยดูถูกว่าไม่มีทางทำได้อะ
ค่ะ
คุณคุณกีตาร์เห็นว่าตัวทั้งโลกเนี่ยตัดจีนออกไปเนี่ยมียี่ห้อรถกี่ยี่ห้อรวมๆกันประมาณกี่ยี่ห้อ
มีถึงสิบยี่สิบไหมคะอาจารย์คะ
ประมาณสักสามสิบมั้งครับแบบที่เขารู้จักกันทั่วไปนะแต่ในจีนมีสักเก้าสิบยี่ห้อ
ค่ะ ซึ่งได้ข่าวว่าแข่งขันกันมาจากหลักพันใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มาในที่สุดคงจะเหลือสักประมาณสักสามสิบสี่สิบซึ่งมันเท่ากับแบรนด์ทั้งโลกอ่ะ
จนกระทั่งมันเหลือ ค่ะ ค่ะ
แต่คุณกีตาร์จะเห็นอยู่อันหนึ่งว่า business model ไม่เหมือนไม่เหมือนกับรถยนต์ญี่ปุ่นหรือรถยนต์อเมริกา
ค่ะ
คือเขาจะทำรถยนต์ราคาถูกถูกจนกระทั่งที่ว่า คนจะเปลี่ยนใหม่แล้วไม่เสียดาย
ค่ะ
เพราะอะไรฮะ เพราะเทคโนโลยีมันก้าวกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วการที่คนใช้รถเก่าปีนี้อีก สาม ปีเทคโนโลยีมันเปลี่ยน แล้วมันจะเข้าไปสู่ตัวระบบ Autonomous Car เพราะว่า Autonomous Car เนี่ยคือ EV อย่างเดียวที่มันจะไปได้ แล้วจีนคือเป็นผู้นำ ในที่สุดจีนจะเป็นคนส่งออก Smart City แบบที่เป็น Autonomous Car
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่จะเห็นเลยบนบนโครงสร้างของของ chipset นะฮะ อันนี้ไม่ใช่คำพูดของผมนะ เป็นคำพูดของคุณเจนเซนหวง
ค่ะ
เขาบอกว่าในอเมริกาเองเนี่ยอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันมันมันโตปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน happy มากเลย แต่ต่างกับจีนเขาโตปีละสองเท่า ซึ่งซึ่งมันไม่จำเป็นที่ว่าจีนจะต้องทำได้ที่สุดวันนี้ แต่มันเห็นแล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยมันมันจะที่สุดกว่า แล้วเขาจะไม่ได้ขายเป็นชิ้นแบบเรา แต่เขาขายเป็น
ค่ะ
ecosystem มันไอ้ไอ้อีกอันหนึ่งที่ที่ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดอีกอันหนึ่งเลยนะครับ คุณกีตาร์ที่จะเห็นเลยคือว่าจากนี้อีกสองปีเนี่ยระบบคอมพิวเตอร์ พี ซี ทั้งหมดในจีนเนี่ยจะใช้ระบบ Harmony หรือระบบ โอ เอส อีกอันหนึ่งซึ่งซึ่งตัวของตัวของไอ้ทางทางทางด้านกลาโหมจีนใช้นะฮะทางทางด้านใช้เป็นตัวนี้แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัว
ค่ะ
Harmony โอ เอส เพราะคำสั่งรัฐบาลว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ยจะต้องกลายเป็นของจะต้องผลิตในประเทศเท่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาคืออะไรไหมถ้าเขาจะต้องทำสงครามกับอเมริกา แล้วเขายังใช้ระบบของ Microsoft อยู่เนี่ยแล้วถ้า Microsoft ปิดระบบขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอัมพาตทั้งประเทศเลย ดังนั้นพื้นฐานคือจะต้องใช้ตัวระบบ Harmony ของหัวเว่ย
ค่ะ
ที่เป็นตัวอันนี้ขึ้นมา ซึ่ง Harmony เนี่ยมาแปลกก็คือว่า Android แล้วก็ตัวของ iOS เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟน โอ เอส แต่ของหัวเว่ยเนี่ยมันคือ Smart City โอ เอส แล้วเป็นแพลตฟอร์มที่เรามีมือถือเรามี พี ซี เรามีตัวแท็บเล็ตเรามีรถยนต์ที่เป็นระบบปฏิบัติของหัวเว่ยเนี่ยทุกอย่างเชื่อมกันหมดเลย
ค่ะ
คือคุณกีตาร์ดูตรงนี้เราไปดูบนรถได้เลยมันมันคือระบบปฏิบัติการเดียวกันบนระบบ Autonomous Car แล้วบนระบบ Office บนระบบ ไอ โอ ที ของบ้านนะฮะซึ่งกำลังจะเป็น ไอ โอ อี อยู่แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทลายกำแพงเรื่องเรื่องตัว chipset เนี่ยมันทำให้ตัว Commercial ตรงนี้มันก้าวกระโดด แล้วภายใน สอง ปีนี้ Microsoft จะสูญเสียลูกค้า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน มันความซวยมาตกกับพวกเราอะ เราจะต้องเลือกว่าจะเป็น Apple หรือหรือเป็น Microsoft อยู่แล้ว ซึ่งก็ปวดหัวอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราจะต้องมีอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นระบบ Harmony เพื่อติดต่อกับทางเอเชีย
นั่นสิคะ คือกำลังคิดว่าคือโลกก็จะถูกแยกออกเป็นสองระบบอย่างชัดเจน
ใช่ ไม่ใช่เฉพาะระบบการเงินที่เป็นบริกแล้วนะคุณกีตาร์นี่มันคือตัวระบบเทคโนโลยีซึ่งแยกออกสองระบบเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วเวลาที่ที่เรามองเห็นนะคุณกีตาร์ไม่ใช่จีนนะ รัสเซีย อิหร่านเกาหลีเหนือ บางส่วนของอินเดีย แอฟริกา แล้วก็หลายส่วนใน อเมริกาใต้
บริกส์และพันธมิตร
แล้ว ใช่ ดังนั้นคือสิ่งที่ NVIDIA คาดการณ์ว่าเรากำลังจะเจอปัญหาใหญ่ แล้วปัญหาใหญ่แล้วเป็นข่าวดังในในในวันนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ คุณทรัมป์เพิ่งตั้งโรงงานไฟฟ้า เฮ้ยประธานาธิบดีไปตั้งโรงงานไฟฟ้า เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าคุณเจนเซ่นหวงบอกว่าเศรษฐกิจเราใหญ่กว่าใหญ่กว่าจีน
ค่ะ
แต่จีนมีไฟฟ้ามากกว่าเราสองเท่า และในขณะที่เรากำลังจะทำบริษัทผลิต chipset เอ ไอ แล้วก็เกี่ยวกับทางด้าน Data Center ทั้งหมดใช้ไฟ ซึ่งไฟในอเมริกาที่มีอยู่ไม่พอ นะครับ ไอ้ที่ไฮไลท์กว่านั้นคือไฟในอเมริกาแพงกว่าในจีน เพราะว่าบริษัทที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รัฐบาลลดค่าไฟให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่คือฝั่งจีน
นี่คือฝั่งจีน
ค่ะ
เพราะงั้นต้นทุนของสเมกเนี่ยนอกจากได้เงินวิจัยจากรัฐบาลสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่าไฟยังลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือนอกจากว่ามีมาก มีเกินพอ และยังถูกด้วย
ถูกด้วยที่ไฮไลท์กว่านั้นคือตอนนี้จีนกำลังกำลัง go on คือตอนนี้เขาเพิ่งสร้างโรงงานไฟฟ้าที่เป็นระบบฟิวชั่นอ่ะ อ่าระบบฟิชชั่นคือระบบเก่าโรงงานไฟฟ้ากัมมันตภาพรังสีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกหกโรงไฟฟ้ากำลังจะเสร็จ แล้วเขากำลังทดลองระบบฟิชชั่นก็คือเป็นระบบการแตกตัวของไอ้ที่ที่เราเห็นตัวพระอาทิตย์จำลองอะฮะ
ค่ะ
แต่ตัวควอนตัมเนี่ยมันจะทำให้ตัวระบบพระอาทิตย์จำลองเนี่ยมันสมบูรณ์แบบ เพราะว่าตัวควอนตัมเนี่ยมันเร็วพอที่จะคำนวณการแตกตัวของพลาสมา
ค่ะ
พลาสมาของของตัวนิวเคลียร์เนี่ยนะครับมันจะทำให้การคำนวณเนี่ยมันได้
ค่ะ
และจะทำให้โรงไฟฟ้าเนี่ยปลอดภัย อันนี้อันที่หนึ่ง เราไม่พูดถึงตัว พลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์ไอ้พวกนั้นนะครับ อันนั้นธรรมดาละ อีกตัวหนึ่งก็คือเขาค้นพบแร่ทอเรียม